นายรังสิมันต์โรมโพสต์การที่ประธานวันนอร์สั่งให้ฝ่ายค้านแก้ญัตติเอาชื่อคุณทักษิณออกคือการใช้อำนาจเอื้อพวกพ้องและหวังสกัดกั้นไม่ให้ฝ่ายค้านตรวจสอบรัฐบาลเป็นการใช้อำนาจไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ซึ่งคิดว่า ก่อนเที่ยงวันนี้ผมจะให้ สำนักเลขาและก็โฆษกนะครับ ได้มาชี้แจงในรายละเอียดแล้วก็จะอาจจะทำเพรสรีลีสแจกให้สื่อมวลชน นะครับเพื่อ ขอความร่วมมือจากทุกฝ่าย เพื่อให้การประชุม ไม่ไว้วางใจคราวนี้ ซึ่งเรากำหนดไว้ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมได้ดำเนินด้วยความเรียบร้อย ถูกต้องตาม กฎหมายรัฐธรรมนูญและข้อบังคับและก็ไม่มีการประท้วงให้มันวุ่นวายในสภา
ผมคิดว่า ฝ่ายที่จะเสียหายที่สุดหากการอภิปรายไม่เกิดขึ้นภายในสมัยประชุมนี้เนี่ยผมคิดว่าประชาชนก็คงต้องตั้งคำถามว่ารัฐบาลกำลังพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการตรวจสอบถ่วงดุลในระบบสภาหรือเปล่านะครับก็ผมก็ยืนยันว่าผมค่อนข้างมั่นใจว่าจะไม่กระทบกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจและมันจะเกิดขึ้นแน่นอนครับ
ทีนี้เห็นทางท่านประธานก็กำลังจะประมวลตัวคำโต้แย้งตรงนั้นแล้วก็จะแถลงเนี่ยค่ะพี่เพื่อที่จะขอความร่วมมือ ในการอภิปรายให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยโอกาสที่จะเอาชื่อคุณทักษิณออกนี่ยังมีอยู่ไหมคะ
ไม่แน่ใจว่าท่านประธานตอบว่าอะไรนะครับขอความร่วมมือคือยังไงนะครับโทษที
ขอความร่วมมือแต่ยังไม่ได้ฟันธงค่ะว่าจะต้องเอาชื่อออกหรือว่าอะไรยังไงหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ให้ทีมกฎหมายเนี่ยพิจารณาคำโต้แย้งอยู่ค่ะแล้วจะแถลงภายในเที่ยงนี้ค่ะ
ผมผมคิดว่าคำโต้แย้งเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็หลักฐานที่ปรากฏตามประวัติศาสตร์เนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับผมได้พูดคุยกับสสที่มีอาวุโสนะครับอาจจะไม่อาวุโสถึงกับสี่สิบกว่าปีนะครับแต่ผมคิดว่าย้อนกลับไปแค่สักประมาณไม่เกินสามสิบปีนะครับก็มีสสอาวุโสเล่าให้ฟังว่าในการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งหนึ่งนะครับที่ เกี่ยวกับเรื่อง ค่าเงินบาทนะครับช่วงช่วงวิกฤตเศรษฐกิจนะครับ เขาก็บอกว่าณวันนั้นที่เขานั่งอยู่ในสภาเนี่ยเขารู้สึกเหมือนกับว่าคุณ ขออภัยที่ต้องต้องเอ่ยชื่อนะครับ เขารู้สึกเหมือนกับว่าคุณราเกศศักดิ์เสนาเนี่ยนั่งอยู่ในสภาด้วยเลยเพราะทุกคนลุกขึ้นมาแล้วก็พูดชื่อคุณราเกศศักดิ์เสนาตลอดเวลานะครับดังนั้นผมคิดว่าตามประวัติศาสตร์เนี่ยมันแน่ชัดนะครับว่าข้อบังคับไม่ได้ห้ามอย่างเด็ดขาดในการพูดถึงบุคคลภายนอกนะครับอันนี้ผมคิดว่าชัดเจนนะครับแล้วก็ผมคิดว่าผู้สื่อข่าวที่อยู่ในสายงานการเมืองมานานเนี่ยรับทราบอยู่แล้วนะครับว่าการพูดถึงผู้คนภายนอกในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับดังนั้นผมคิดว่าอย่าทำให้เรื่องปกติมันกลายเป็นเรื่องผิดปกตินะครับการอ้างข้อบังคับขึ้นมาบางคำแล้วก็ตีความตามใจตัวเองนะว่าบางครั้งก็ได้บางครั้งถ้าไม่อยากให้เอ่ยถึงบางคนก็บอกว่าไม่ได้ผมคิดว่านี้เป็น บรรทัดฐานที่คนเป็นสสไม่ควรทำ
ตอนตอนสมัยคุณราเกชศักดิ์เสนานี่คือบรรจุเป็นมีชื่ออยู่ในนั้นใช่ไหม
ไม่ไม่มั่นใจว่าว่าอยู่ในญัตติหรือไม่อย่างไรก็ตามนะครับผมต้องถามว่าแล้วข้อบังคับข้อไหนที่ห้ามไม่ให้ระบุชื่อบุคคลภายนอกลงในญัตติอันนี้ต้องชัดเจนนะครับ คือถ้าทางฝ่ายวิปรัฐบาลหรือท่านประธานเนี่ยบอกว่าข้อบังคับไม่อนุญาตเนี่ยต้องถามว่าข้อบังคับข้อไหนนะครับถ้าบอกว่าข้อบังคับข้อที่หกสิบเก้าผมก็คิดว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชัดเจนแล้วนะครับว่ามันเป็นการพูดถึงบุคคลภายนอกเนี่ยทำได้ ญัตติที่ท่านวันนอร์ได้เคยยื่นในสภาชุดที่ยี่สิบห้าและลงชื่อท่านวันนอร์เองระบุชื่อบุคคลภายนอกชัดเจนนะครับท่านั้นญัตติสามารถ สามารถที่จะระบุชื่อบุคคลภายนอกได้นะครับไม่ผิดข้อบังคับอันนี้แน่นอนเหมือนกันนะครับมีข้อโต้แย้งที่บอกว่าญัตติทั่วไปกับญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่เหมือนกันก็ต้องถามว่าแล้วข้อบังคับข้อไหน ในในข้อบังคับการประชุมสภานี่สำคัญนะครับข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรมีศักดิ์มีศักดิ์เท่ากับพรบนะครับ มีการพิจารณาในกระบวนการเหมือนกับพรบนะครับข้อไหนที่บอกว่าเนื้อหาในญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจกับเนื้อหาในญัตติทั่วไป มีข้อบังคับที่ต่างกัน ไม่มีแน่นอนนะครับผมมั่นใจฉะนั้นผมคิดว่าอย่าตีความข้อบังคับตัวตามอำเภอใจตัวเองพออย่างหนึ่งถูกใจก็ตีความอย่างหนึ่งพออย่างหนึ่งไม่ถูกใจก็ตีความอีกอย่างหนึ่ง
คือท้ายที่สุดอะฝ่ายค้านก็คือยืนยันว่าจะไม่แก้ยังไงก็จะไม่แก้ถูกไหมครับ
คือเรายืนยันว่าถูกต้องตามข้อบังคับนะครับแต่ถ้าจะใช้อำนาจหรือว่าจะขอความร่วมมืออะไรผมคิดว่าเรามาพูดคุยกันนะครับผมผมก็ไม่ได้ผมก็คิดว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนที่พูดคุยอะไรไม่ได้เลยนะครับถ้าสุดท้ายมันมันจะต้องทำให้ราบรื่นเนี่ยลองมาพูดคุยกันก่อนครับว่าเราจะหาทางออกกันตรงไหนแต่ไม่ใช่การใช้อำนาจหรือการอ้างข้อกฎหมายข้อบังคับแบบที่ไม่ตรงไปตรงมาหรือว่าตามอำเภอใจตัวเองครับ
ทีนี้ถ้าทำหนังสือโต้กันไปโต้กันมาแบบนี้มันจะทันก่อนอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ผมคิดว่าภายในผมผม อยากให้มีข้อสรุปภายในสัปดาห์นี้หรือต้นสัปดาห์หน้านะครับ จริงๆแล้วเนี่ยต้นสัปดาห์หน้าหรือแม้กระทั่งกลางสัปดาห์หน้าเนี่ยก็ยังทันนะครับเพราะว่าการคุยกันข้างหลังเนี่ยมันก็มีการคุยกันแล้วว่าจะเป็นสัปดาห์ไหนนะถ้าทุกอย่างสรุปกันได้และเพียงแค่ท่านประธานเนี่ยเซ็นชื่อบรรจุญัตติ คลิกเดียวนะครับมันก็มันก็ไม่ได้ไม่ได้ใช้เวลาอะไรนะครับต่อให้ท่านเซ็นสัปดาห์หน้ามันก็ยังทันอยู่ดีเพราะมันสามารถบรรจุได้ทันที
นี่แสดงว่าฝ่ายค้านก็เหมือนไม่ได้ปิดประตูที่จะไม่ได้แก้ไขก็คือสามารถถ้าเกิดมีการพูดคุยกันก็พร้อมแก้ไขอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ผมคิดว่าลองพูดคุยกันก่อนดีกว่าแล้วมามาผมถ้าถ้าทางฝ่ายกฎหมายของสภาเนี่ยได้ยืนยันอย่างชัดเจนนะผมคิดว่าท่านประธานก็น่าจะมองเห็นอะไรบางอย่างนะว่าสิ่งที่ท่านประธานทำอยู่เนี่ยมันถูกต้องตามข้อบังคับหรือไม่นะครับหรือว่าประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยที่ปรากฏหลักฐานอยู่ชัดเจนเนี่ย มันถูกต้องตามข้อบังคับหรือไม่นะครับและและและถ้าผลผลการตีความของฝ่ายกฎหมายออกมาแล้วเนี่ยรอรอดูท่านประธานอีกครั้งนึงครับว่าท่านประธานจะว่ายังไง
พี่เอิร์ธเรื่องสอบถามเรื่องบุหรี่ไฟฟ้านิดนึงครับ เหมือนปรากฏภาพในโซเชียลมีเดียแล้วก็มีการนำไปเสนอต่อเรื่องที่มีสสภายในพรรคสูบบุหรี่ไฟฟ้าตรงนี้ครับทางจะต้องทางพรรคเราจะต้องมีการตรวจสอบอะไรตรงนี้
อ๋อก็ก็คงต้องมีการคงมีการตรวจสอบไปตามกระบวนการของพรรคนะครับว่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างไรอันนี้อันนี้มีอยู่แล้วแล้วก็ ผมเข้าใจว่าในเคสที่ผ่านๆมาเนี่ยน่าจะมีการยื่นเข้ากรรมการจริยธรรมของสภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วก็ เท่าที่ผมทราบนะก็ไม่ได้มีแค่พรรคประชาชนนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีภาพออกมาแค่นั้นนะแต่ว่าในกรรมการจริยธรรมเนี่ยเข้าใจว่ามีหลักฐานของสมาชิกพรรคอื่นอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ก็รอว่าในกรรมการจริยธรรมเนี่ยจะจะพิจารณาว่าอย่างไร
เหมือนทางตอนนี้รัฐบาลเขาก็เหมือนดำเนินการปราบปรามตรงนี้ครับแต่มันก็มีเสียงสนับสนุนอีกฝั่งหนึ่งว่าเออทำไมไม่ทำให้มันถูกกฎหมายในมุมมองของฝ่ายค้านเรามองประเด็นนี้ยังไง
คือเดี๋ยววันพฤหัสนี้จะมีรายงานนะอาจจะอาจจะไม่ได้เป็นรายงานที่เป็นกฎหมายนะครับเป็นรายงานที่กรรมาธิการวิสามัญเนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อศึกษาแนวทางนะก็ จริงๆในนั้นมีมี มีแนวทางหลายทางนะครับผมว่าก็ในเมื่อสังคมเนี่ยเริ่มตื่นตัวแล้วก็สนใจเรื่องนี้นะผมว่าก็เป็นโอกาสที่ดีที่สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็น่าจะนำมาพิจารณาว่าเราเราจะควรพิจารณาเรื่องเหล่านี้อย่างไรนะครับผมว่าในในที่ผ่านมาเนี่ยใน หลายสิบปีที่ผ่านมามันคงมีหลายเรื่องนะที่เราถกเถียงกันนะก็ผมว่าย้อนกลับไปไม่กี่ปีแล้วกันนะที่ย้อนกลับไปไม่กี่ปีกัญชายังผิดกฎหมายอยู่เลยนะครับแล้ววันนี้เราก็เห็นร้านกัญชาก็อยู่เต็มริมถนนนะครับผมว่าเรื่องนี้มันพูดคุยกันได้กฎหมายมันเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาได้นะครับแล้วก็ถ้าเรามีการควบคุมนะครับผมผมก็ต้องย้ำว่าที่ผ่านมาเวลาเราพูดถึงสุราก้าวหน้าหรือหลายๆเรื่องที่อาจจะ เป็นเป็นเรื่องที่สังคมถกเถียงกันมากเนี่ยเราเราไม่เคยใช้คำว่าเสรีนะแล้วก็จริงๆมันไม่ได้มีอะไรเสรีแบบนั้นนะ ถ้าเสรีเนี่ยเราต้องไปพูดถึงแบบ ใบมะม่วงอะไรเงี้ยนะใครจะหยิบไปทำอะไรก็ได้นะแต่ว่ามันก็คือพูดถึงการควบคุมนะสุราก้าวหน้ามันก็คือการควบคุมนะอะไรก็ตามที่เรามองว่าเป็นอันตรายเนี่ยผมคิดว่าการควบคุมไม่ให้เข้าสู่กลุ่มเป้าหมายอย่างเช่นเยาวชนได้อย่างชัดเจนนะแล้วก็มีบทลงโทษอย่างชัดเจนเนี่ยมันก็ มันก็น่าจะสามารถหาทางออกได้ก็เหมือนบุหรี่ม้วนทั่วไปที่เราห้ามห้ามขายให้กับเยาวชนอยู่แล้วเหมือนกัน
ในพรรคมีการตักเตือนกันเรื่องนี้บ้างไหมคะพี่
เนื่องจากเรื่องเพิ่งเกิดนะครับแล้วก็ผมก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้เจอสสเจ้าตัวเลยด้วยซ้ำนะครับก็แต่มีเรามีกระบวนการของพรรคอยู่นะครับมันก็คงจะ ผมก็ไม่ได้มีอำนาจที่อยู่ๆดีๆจะไปลงโทษอะไรเขานะครับมันมีกระบวนการมีข้อบังคับของพรรคอยู่นะมันก็ต้องผ่านตามกระบวนการ
ที่ผ่านมาเหมือนพรรคโดน รายที่สองแล้วครับมองว่าเป็นการล่าแม่มดในสภา
ก็สังคมลองพิจารณาแล้วกันครับจริงๆแล้วผมก็ก็ เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยมันก็เห็นกันด้วยสายตานะว่า ว่าก็มีหลายพรรคเหมือนกันนะครับแล้วก็เราก็ไม่อยากเอาเรื่องหยุมหยิมแบบนี้มามาหยิบมาโจมตีกันแต่เดี๋ยวแต่แต่เรื่องพวกนี้เนี่ยมันเข้าสู่กรรมการจริยธรรมของสภาผู้แทนราษฎรแน่นอนนะครับตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการที่ รอการแต่งตั้งอนุกรรมการที่จะพิจารณาเรื่องที่ร้องเรียนเข้ามาอยู่
งั้นขอถามย้อนไปที่อภิปรายหน่อยครับ ถ้าสมมติว่าต้องแก้จริงๆอะครับ จะแก้ยังยืนยันว่าเป็นนายกรัฐมนตรีคนเดียวไหมครับ หรือว่าจะเพิ่มรัฐมนตรี
ยืนยันแน่นอนครับ ก็ยื่นไปแล้วนะครับผมผมคิดผมผมมองอย่างนี้ครับขั้นตอนเนี่ยมันคือส่งส่งไปให้ท่านประธานเรียบร้อยแล้วนะครับส่งไปให้ท่านประธานเรียบร้อยแล้วนะครับท่านประธานตีความว่าข้อบกพร่องเนี่ยคือชื่อของคุณทักษิณชินวัตรนะครับข้อบกพร่องนะครับคือชื่อของคุณทักษิณชินวัตรข้อบกพร่องไม่ใช่การยื่นรัฐมนตรีท่านใดดังนั้นเนี่ยการแก้ไขเนี่ย ก็ยืนยันว่าจะเป็นการยื่นไม่ไว้วางใจนายกแพทองธารชินวัตรท่านเดียว
ไม่มีการเปลี่ยนแผนใช่ไหมครับเพราะก็มีการประเมินออกมาเหมือนกันว่าการยื่นแค่นายกรัฐมนตรีคนเดียวมันอาจจะไม่ได้สร้างแรงสะเทือนในรัฐบาลได้ขนาดมีพรรคร่วมหรือแบบสร้างให้มันเกิดเห็นการเปรียบเทียบคะแนนเสียงกัน
จุดนั้นมันจบแล้วครับจุดนั้นมันจบแล้วเรายื่นไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมผมคิดว่าจะผิดข้อบังคับด้วยซ้ำถ้าท่านประธานโต้แย้งมาแล้วถ้าถ้าเราแก้ไขแล้วเราไปแก้ไขเพิ่มรัฐมนตรีผมว่ามันผิดข้อบังคับด้วยซ้ำ